สวัสดีท่านผู้ชมที่ร่วมงมเซียนะ วันนี้เราอยู่ในเกม FreeFire เราอยู่กับ Dark หนึ่งแล้วก็ มายด์ นั่นเองนะ วันนี้เราสามคนจะมาแข่งรถกันในโซนฟรีสไตล์นะ แต่ว่าเราขอบอกไว้ก่อนเลยนะที่นี้ว่า ไม่ได้ยินเสียง มายด์ กับอายนะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเป็นที่สาเหตุอะไรก็ต้องขอโทษไว้ก่อนเลย แล้วก็คลิปนี้กว่าจะออกมาได้ก็ค่อนข้างนานนิดนึง เพราะว่ามีการโกงกันเกิดขึ้นนะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยดีกว่า ไป
มาสุ่มใครเขาจะสุ่มให้ใครก่อนเอาใครก่อนเอาใครก่อน เอาไอนะแรนดอมครับไอได้สี่ สี่คือกระบะ อ่าเอาไม้ก่อนเลยเอาไม้ก่อนเอาไม้ก่อน เอาเดี๋ยวเดี๋ยวแรนดอมไม้ก่อน ไม้ได้เจ็ดคือรถจี๊ป เขาคนสุดท้ายได้ห้าคือรถขาว เออ ไปไม่มีการโกงไม่มีการโกง แพ้ไม่มีบทลงโทษ อันนั้นก็ไม่รู้แพ้ไม่มีบทลงโทษนะโอเคป่ะจะได้ไม่มีใครเพราะว่ารถนี่มันกากๆทั้งนั้นเลย <laughs> เพื่อนมานี้ไม่ใช่อันนั้นไหม เขาได้รถขาวใช่ไหม จำรถของตัวเองนะ เอารถขาวไหนวะรถขาวไม่มีอ่ะ เดี๋ยวสุ่มมาสุ่มมาสุ่มมา เขาได้เลขหก อ้าว เขาได้สปอร์ตอีก เขาขับมอเตอร์ไซค์ไปก็ได้มาเอ้ยเขาขับมอเตอร์ไซค์ไปก็ได้ ไอกระบะไอกระบะเออไป เพราะว่าจริงๆอ่ะเขาสุ่มอีกรอบนึงอ่ะเขาได้เลขหกคือสปอร์ตเว้ย แล้วจะมาเบียดกันอะไรตรงนี้ล่ะบักห้านี่แม่ ไอ้ขับรถดีๆสิเพื่อน ห้ามลัดถนนนะโอเคป่ะห้ามลัดถนน ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวมีคนขโมยรถนะไม ไอ้ไอ้ใจเย็นถอยมาก่อนทำไมพร้อมไหม ซ่าอ่ะเอาไม้นับไม้นับ สามคือชนะเลยนะ โอ้ไอชนอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ เกินไอ มาใจะเย็นเพื่อน โอ้ยไอแกทะลุ เกิน เอ้าไอชน ลาก่อนไอ เอาแบตหมด แบตเหลือสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ยสปอร์ตมาระวังชนนะเพื่อนๆ รอบสามแล้ว เย้ รอบสามแล้ว มันทำอะไรกันอยู่วะ วิ่งไปดูพวกมันดิแป๊บนึง ทำอะไรกันอยู่วะ เคยเห็นมาแล้วเคยเห็นมาแล้ว เฮ้ยชนกันอีก โอ้ยไอบิน ไอไอบิน มาเร็วเพื่อน มาที่สองไอที่สาม ไอโดนพิกฟุตชนเขาก็หลีกออกมาเพื่อน โอ้ วันนี้ตัดต่อยับแน่เลยว่ะ กว่าจะได้คลิปเนี่ย <laughs> เล่นกี่รอบเลยถามจริง โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วย ไปดูที่ช่องดักหนึ่งได้นะ เดี๋ยวเราปิดเสียงพวกมันไปเลย <laughs> หยอกๆนะเพื่อนมาดูคลิปนี้ก็อย่ากดเรานะ <laughs> โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย